อยู่รัฐไหนในอเมริกาคุ้มที่สุด เงินเดือนเฉลี่ยของแต่ละรัฐต่างกันครึ่งต่อครึ่ง สวัสดีครับออฟ GoNoGuide อ่านสด เป็นบทความที่ออฟเอามาเล่าให้ฟัง แต่ว่าอ่านสดคือเรารู้พร้อมกัน ครับก็อเมริกาเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องความแพงนะที่ออฟเคยพูดมาตลอด แล้วโดยเฉพาะรายได้นะ เรามาดูกัน ก็คือแต่ละรัฐเนี่ยต่างกันเลยคือหนึ่งรัฐก็เหมือนหนึ่งประเทศเลยอ่ะฉะนั้น บางรัฐเนี่ยเงินเดือนนะเฉลี่ยมากกว่ารัฐอื่นเกือบ2เท่าเลย แต่ว่าถ้าพูดถึงทั้งประเทศเนี่ยเงินเดือนเฉลี่ยคนอเมริกันอยู่ที่ 61,700 ดอลลาร์ต่อปี ก็คือ 2.3 ล้านบาท ก็เงินเดือนเดือนละเกือบ 200,000 <laughs> แต่รัฐที่รายได้สูงสุดอย่างวอชิงตันดีซีครับที่ตั้งเมืองหลวง เงินเดือนพุ่งไปถึง 103,000 ดอลลาร์ก็คือ 3.8 ล้านบาทต่อปี ต่อปีก็เดือนละเท่าไหร่วะ 2 3 3 6 3 แสนกว่าบาท ขณะที่รัฐที่ได้น้อยที่สุดอย่างมิสซิสซิปปี เฉลี่ย 50,000 ดอลลาร์ต่อปีคือ 1.8 ล้านเดือนละ 150,000 ก็คือสะท้อนว่าฝั่ง รัฐที่อยู่ตามชายฝั่งเนี่ยอยู่ติดทะเลเนี่ยเติบโตเร็วกว่าพวกรัฐที่อยู่ภายในแผ่นดิน เทคโนโลยีการเงินรัฐบาล ก็โอกาสงานก็จำกัดกว่า แต่ว่าเงินเดือนสูงไม่ได้แปลว่าชีวิตจะสบายนะ เพราะว่ารัฐที่มีรายได้สูงก็มักจะมีค่าครองชีพและค่าเช่าบ้านสูงมาก ขณะที่รัฐที่รายได้น้อยอาจจะดีกว่าก็ได้ ฉะนั้นก็ ต้องดูค่าครองชีพของแต่ละที่ด้วย ครับถึงแม้ว่าจะมีโอกาสน้อยกว่า แต่ว่าค่าใช้จ่ายก็ถูกกว่า ครับฉะนั้นก็ เวลาเราเลือกถ้าเราเลือกได้นะก็คงเอาที่แบบว่าเอาตามที่เราชอบแล้วกันนะ <laughs> โอเค อันนี้คือแบบย่อนะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการฟังแบบเต็มก็ดูที่ YouTube GoNoGuide นะครับ โอเค ครับก็ ข่าวนี้เอามาจาก visualcapitalist.com หัวข้ออะไรวะ <laughs> หัวข้อ map เติม ed อ่ะ median salary by US state ครับก็คือเงินเดือนเฉลี่ยของแต่ละรัฐ ต้องบอกก่อนว่าในอเมริกานะ ต้องบอกก่อนว่า ไม่ได้หมายความว่าคนทั้งประเทศก็จะตามนี้จริง ๆ หรืออะไรเงี้ย แต่ว่า มันก็คือการเอาคนที่ได้เยอะที่สุดกับคนที่ได้น้อย เอามาเฉลี่ยกันทั้งประเทศก็จะประมาณนี้ แล้วก็เฉลี่ยต่อเมืองต่อรัฐอะไรตามที่ข่าวนี้เขาบอกด้วย ทีนี้เมื่อออฟดู จากแผนที่ตามในข่าวนี้ซึ่งเดี๋ยวจะแปะลิงก์เอาไว้ แต่ว่ารัฐตามชายฝั่งอ่ะก็คืออเมริกาเขาก็จะมีสองชายฝั่งสองฟากใช่ไหมทางด้านขวาเนี่ยก็คือเป็นที่ตั้งของนิวยอร์ก เมืองแล้วก็วอชิงตันดีซีก็คือประมาณขวาบนของประเทศ ก็คือเอียง ไปทางฝั่งยุโรปอ่ะ ส่วนทางฝั่งซ้ายก็คือมาทางฝั่งญี่ปุ่น ครับถึงจะบอกว่าญี่ปุ่นเนี่ยก็ญี่ปุ่นก็อยู่ห่างไกลแหละก็คือรัฐพวกแคลิฟอร์เนียและอื่นๆครับก็เนี่ยจะเยอะๆก็คือไม่ฝั่งซ้ายก็ฝั่งขวานี่แหละ ครับรู้สึกจะพอๆกันเลยนะ 70,000 up หรือเกือบ 70,000 เหมือนกันเลยนะรัฐจำชายฝั่งซ้ายกับขวาเนี่ย ครับแล้วก็นี้ขอเป็นแบบว่าเรียบเรียงนะ ถ้ามีประเด็นอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที ก็คือเงินเดือนเฉลี่ยของคนอเมริกันในแต่ละรัฐ คือ น่าจะเรียกว่าเป็นประเทศที่แพงอันดับต้นๆของโลกแล้วนะฉะนั้นถ้าแค่ไปเที่ยวเนี่ยทุ่มทุนครั้งหนึ่งในชีวิตหรืออะไรก็คงพอได้แต่เกิดจะไปอยู่นานๆเนี่ยคิดแล้วคิดอีก หมายถึงว่าคนที่จะไปแบบไม่ได้จะไปทำงานนะหมายถึงว่าจะไปอย่าง GoNoGuide เนี่ย เวลาไปแต่ละที่ก็อยากจะอยู่เป็นเดือนใช่ไหมแต่ว่าไปอยู่เป็นเดือนที่อเมริกานี่จะไหวเปล่าวะ <laughs> เขาบอกว่าเป็นตัวเลขในปี 2024 เงินเดือนแบบ full time เฉลี่ยของทั้งประเทศจะอยู่ที่ 61,700 ดอลลาร์ต่อปีหรือ 2.26 ล้านบาท ครับก็คือบางรัฐเนี่ยเงินเดือนเฉลี่ยสูงมากอย่างเช่นวอชิงตันดีซี อ๋อแต่เขาบอกว่าไม่ใช่รัฐแต่เป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษ ก็เมืองหลวงนั่นแหละ เงินเดือนเฉลี่ยตั้ง 102,970 ดอลลาร์หรือ 3.77 ล้านบาทต่อปี12 4 4 8 12 3คูณต้องสุดคูณ 350,000 ต่อเดือนโอ้โห เพราะว่า เป็นศูนย์รวมอยู่แล้วของงานภาครัฐงานกฎหมายงานนโยบายภาคธุรกิจที่เงินเดือนแรงๆมาอยู่ที่นี่หมดอ้าวในประเทศกระจายความเจริญไม่ใช่หรือก็ยังมากระจุกอยู่ที่เมืองหลวงเหมือนกันนี่ เขาแยกเมืองนะนิวยอร์กไม่ใช่เมืองหลวงนะแต่ว่าเป็นเมืองที่มีเศรษฐกิจมากที่สุดเมืองหนึ่งอยู่นั่นแหละแต่ว่าพวกราชการก็มาตั้งอยู่ที่วอชิงตันดีซี ซึ่งเอาเข้าจริงก็อยู่ไม่ไกลกันมากหรอก ครับแล้วก็แมสซาชูเซตส์ เป็นอันดับ2อยู่ที่ 79,000 โอ้นี่อันดับ2ห่างกันอันดับ1เยอะเลยเนี่ย อันดับ1แสน up อ่ะอันดับ2 79,000ก็คือ 2.9 ล้านบาทต่อปี ครับก็หาร12แล้วกันนะต่อเดือนเดือนละ12 250,000ประมาณนี้แหละ ครับและรัฐวอชิงตันเฉยๆไม่ใช่วอชิงตันดีซีวอชิงตันเฉยๆทำไมชื่อต้องมาซ้ำกันด้วยเนี่ย วอชิงตันเฉยๆคือวอชิงตัน DC เนี่ย ก็คืออยู่ทางขวา แต่วอชิงตันเฉยๆอยู่ทางซ้ายบน ครับก็คือ 76,000 ครับรัฐวอชิงตันเฉยๆ ก็ไม่มีคำว่าเฉยๆนะแต่ว่า เราพูดให้มันไม่ซ้ำกัน ก็คือ 2.8 ล้านบาทต่อปี มันมีอะไรดีหรือรัฐวอชิงตันเฉยๆทำไม เงินเดือนเยอะ แต่ทีนี้ขอประเมินเองอีกนิดนึงคือมันจะมีรัฐที่อยู่ทาง ฝั่งทะเลแคริบเบียนคือทางใต้ของประเทศน่ะ ก็จะมีเม็กซิโกใช่ไหมคือส่วนที่เชื่อมกับแผ่นดินแต่ว่าส่วนที่ไม่ติดกับแผ่นดินน่ะ คืออเมริกาเอาเข้าจริงนะเขาก็รูปคล้ายๆขวานเหมือนเรานะแต่จะออกไปทางค้อนมากกว่านะเหมือนค้อนทออะไรเงี้ยนะแต่ว่า ไอ้ตรงส่วนที่มันไม่ใช่ด้ามค้อนน่ะ มันจะมีข้างใต้สุดมันจะมีเกาะอะไรของเรียกว่าทะเลแคริบเบียนน่ะเกาะเล็กๆน้อยๆเต็มไปหมดนั่นแหละมันจะมีรัฐที่อยู่แถวๆนั้นน่ะเรียกว่าเป็นเขตร้อนแล้วกัน ไม่ว่าประเทศไหนหรือซีกไหนของโลกนะขึ้นชื่อว่าเป็นเขตร้อนเนี่ยจะต้องมีรายได้ต่ำเหรอเพราะว่ารัฐเขตร้อนเนี่ยรายได้เฉลี่ย 50,000 ต้นๆน่ะ ในขณะที่รัฐเขตหนาวเนี่ย 60,000 ถึง 70,000 กว่าทั้งนั้นเลยอ่ะ หรือทำไมเขตร้อนต้องพัฒนาน้อยกว่าหรืออะไรอย่างนี้โดยเฉพาะรัฐที่อยู่ในติดทะเลทรายทั้งหลายอ่ะก็ประมาณกลางล่างของประเทศอ่ะ 50,000 ต้นๆทั้งนั้นเลย ครับก็เป็นข้อสังเกตของเราเฉยๆ ก็คือ รัฐที่เงินเดือนสูงๆเนี่ยส่วนใหญ่เป็นทางตะวันออกเฉียงเหนือคือเขตหนาว แล้วก็อยู่ตรงข้ามยุโรป อยู่ฝั่งแอตแลนติกเรียกอย่างนี้ดีกว่า ครับถ้าทางซ้ายเรียกว่าฝั่งแปซิฟิก ก็คือจะมีญี่ปุ่นอยู่ไกลๆ <laughs> ก็คือ เงินเดือนสูงๆอยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือ หรือไม่ก็ตะวันตกเลยสุดขอบก็คือนิวยอร์กอยู่ขวาบนสุดแคลิฟอร์เนียอยู่ทางซ้ายล่าง นิวเจอร์ซีย์อยู่ใกล้ๆนิวยอร์กนี่เราเริ่มจำได้แล้วว่ารัฐอยู่ไหนอยู่ไหน เพราะว่ามีเทคโนโลยีการเงินธุรกิจใหญ่ๆกระจุกกันอยู่แต่ตรงนั้นครับประเทศออกจะใหญ่นะ กระจายกระจายกันบ้างสิ <laughs> ครับแต่หันไปมองฝั่งตรงกันข้ามรัฐที่เงินเดือนเฉลี่ยต่ำที่สุดคือมิสซิสซิปปี 50,000 ดอลลาร์หรือ 1.8 ล้านบาทต่อปี ก็ 150,000 ต่อเดือนมิสซิสซิปปี อยู่ไหนวะ ก็อยู่กลางล่าง โอ้ คือเขตร้อนต้องเงินเดือนน้อยใช่ไหม อย่างประเทศเราเนี่ยเขตร้อนเต็มๆ <laughs> ยุโรปแม้กระทั่งยุโรปที่อยู่เขตร้อนนะก็ยังรายได้น้อยกว่ายุโรปเขตหนาว ก็คือพวกรัฐเขตร้อนทั้งหลายที่อยู่ข้างล่างอาร์คันซอ โอคลาโฮมา เวสต์เวอร์จิเนีย ลุยเซียนา อยู่ในกลุ่มที่เงินเดือนต่ำ ทั้งหมดอยู่แถบภาคใต้ของสหรัฐ ซึ่งเศรษฐกิจพึ่งพาอุตสาหกรรมแบบดั้งเดิมค่าแรงเลยไม่เท่าไหร่ แล้วไอ้พวกบริษัทใหญ่ๆเนี่ยไปตั้งอยู่เขตหนาวทำไมล่ะ ประเทศอุตส่าห์มีเขตร้อน ก็ยังไปตั้งกระจุกอยู่เขตหนาวอยู่ดีนะ <laughs> หรือจริงๆเขาไม่ได้ชอบร้อนใช่ไหม <laughs> ครับก็คือพูดไปหาเรื่องไป พูดง่ายๆคือเงินเดือนในอเมริกาเนี่ยเหมือนมีเส้นแบ่งเขตชัดเจนระหว่างรัฐชายฝั่งทะเลกับรัฐทางใต้หรือกลางประเทศเงินเดือนต่างกันเกือบเท่าตัว ก็คือเขาก็ไม่ได้ถึงขั้นว่าเหนือกับใต้แต่เป็นสุดขอบฝั่งซ้ายกับสุดขอบฝั่งขวา ก็จะรายได้สูงกว่า เหมือนใครเลือกได้นะแต่ว่าขอบเนี่ยก็ต้อง ถ้าตามรูปในเนี้ยนะ ถ้าขอบซ้ายเนี่ย เยอะหมดเลย แคลิฟอร์เนียไล่บางรัฐก็แล้วกัน แคลิฟอร์เนียเฉลี่ย 70,000 ดอล แล้วก็วอชิงตันเฉลี่ย 76,000 น่าจะเมืองแอตแลนตาไหมอยู่รัฐวอชิงตัน แล้วก็ นิวยอร์กอ่ะ 70,000 ครับขอไม่คูณเป็นตัวเลขแล้วกัน <laughs> อ๋อเดี๋ยวมีตารางลืม โอเคทีนี้ ก็คือแต่ก็อย่าลืมว่า ไม่ใช่ว่ารายได้เยอะแล้วจะ ดีกว่าขนาดนั้นก็คือเพราะว่ารายจ่ายมันก็ต้องเยอะตาม อาจจะเป็นไปได้ว่ารายได้ที่เยอะขึ้นเนี่ยเพราะว่าค่าครองชีพมันก็สูงขึ้นฉะนั้นเขาก็เลยต้องดันไง ค่าครองชีพสูงแล้วจะให้รายได้ ยังเท่าเดิมอยู่เนี่ยคนก็อยู่ไม่ได้ฉะนั้นค่าครองชีพสูงรายได้จะต้องดันขึ้นไปให้ตามค่าครองชีพด้วย ครับก็คืออย่างแคลิฟอร์เนียเนี่ยเงินเดือนสูงก็จริง แต่ค่าครองชีพโหดสุดๆค่าเช่าห้อง ค่าเช่าบ้านแค่ห้องเล็กๆก็แต่หลักแสนบาทต่อเดือนแล้ว เลือก ค่าห้องละแสน ประมาณ10 เท่าของเราเท่านั้นเอง <laughs> ถ้าเทียบกับไทย <laughs> ข่าวนี้เขามีพูดถึงด้วยเหรอ <laughs> เงินเดือนเฉลี่ยของเราแค่ 2-3 แสนบาทต่อปีเท่านั้นเองของเขา 2-3 ล้านต่อปีเท่านั้นเอง <laughs> ขึ้นอยู่ว่าทำงานอะไร ก็ต่างจากอเมริกาหลายเท่าอ๋อนี่คือเฉลี่ยนะแสดงว่าพวกคนเก่งๆหรือยังไงเขาก็ต้องได้มากกว่านี้อีกเยอะอยู่แล้ว ครับก็คือ ของอเมริกามากกว่าเรา10 เท่าก็จริงแต่ว่าค่าครองชีพเขาก็สูงกว่ามากเช่นกัน ก็คืออยู่รัฐไหนในอเมริกาก็มีผลกับ นี่มีผลกับรายได้ของชีวิตมากจริงๆ อยู่ทางชายฝั่งมีโอกาสเงินเดือนสูงกว่า แต่ก็ต้องจ่ายแพงกว่า ก็แน่นะ ถ้าเงินเดือนสูงแต่จ่ายน้อยเนี่ยนะ รับรองอ่ะ ไม่มีใครมาอยู่ ไม่หมายถึงว่ารับรองอ่ะ กลางประเทศไม่มีคนอยู่ ไปถึงก็จะเจอแต่แห้งแล้ง ครับฉะนั้นก็เป็นความสมดุลนั่นแหละ รายได้น้อยค่าครองชีพก็ต้องน้อยตามไปด้วย แต่ว่าไอ้ที่แจ่มมากก็คือ รายได้เยอะแต่ไปอยู่รัฐที่ค่าครองชีพน้อยเนี่ยก็จะสบาย ครับในนี้เขาก็มี ตารางเทียบเป็นเงินบาทของแต่ละประเทศนะ ไม่ใช่ประเทศของแต่ละรัฐครับอันดับหนึ่งก็คือวอชิงตันดีซี 102,970 ดอลลาร์ต่อปีนะไม่ใช่ต่อเดือน ก็คือ ออกมาเฉลี่ยต่อเดือนให้แล้วกันงั้นเดี๋ยวพูดแต่เงินบาทเฉลี่ยต่อเดือนนะ วอชิงตันดีซี 314,000 บาทต่อเดือนโอ้ แมสซาชูเซตส์ 240,000 บาทต่อเดือน เดี๋ยวอยู่ไหน แมสซาชูเซตส์อ๋ออยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละ ส่วนใหญ่จะกระจุก อยู่ทางขวาบนหมดเลย วอชิงตันเฉยๆ อยู่ทางซ้ายบน 230,000 บาทต่อเดือน แมรี่แลนด์รัฐแห่งการแต่งงานอ๋อไม่ใช่ อยู่แถวทางขวานั่นแหละ 228,000 ต่อเดือน นิวเจอร์ซีย์ก็ทางขวาบนอีก 226,000 บาทต่อเดือน ไหนว่าประเทศเจริญ กระจุกอยู่ขวาบนหมดเลยนี่ โคโลราโดอ๋ออันนี้อยู่ข้างล่าง 220,000 บาทต่อเดือนครับอยู่เขตร้อนโอ้โหรัฐเขตร้อนที่รายได้สูง โคโลราโด อ๋อไม่ได้ติดทะเลว่ะ อยู่ ตรงกลางแต่เอียงไปทางซ้ายนิดนึงเอียงไปทางแคลิฟอร์เนียนิดนึงแต่อยู่ตรงกลาง ถือว่าเป็นรัฐที่แจ่มมากเพราะว่าสามารถมาติดอันดับ7ได้ นิวยอร์กอ้าว เมืองที่มีชื่อเสียงที่สุดแต่ว่ารายได้ต่ำก็คือ 215,000 บาทต่อเดือนแคลิฟอร์เนียมีชื่อเสียงซะเปล่า 214,000 บาทต่อเดือน มิสซิสซิปปี 152,000 บาทต่อเดือน อาร์คันซอ อยู่ไหนไม่รู้นะ 156,000 โอคลาโฮมาอันนี้จำได้อยู่ข้างล่าง เขตใกล้ๆทะเลทราย 157,000 เวสต์เวอร์จิเนียก็อยู่ข้างล่างเหมือนกัน 159,000 ลุยเซียนา 163,000 ก็อยู่ข้างล่างเหมือนกันเฉลี่ยทั้งประเทศ 188,000 ก็คือไอ้ วอชิงตันดีซีนั่นแหละ กับแมสซาชูเซตส์นั่นแหละเป็นตัวดันขึ้นไป <laughs> ครับเอาเป็นว่าเฉลี่ยน่าจะ150,000 160,000นั่นแหละ 180,000นี่มันก็เยอะไปหน่อย ก็คือทั้งประเทศก็ยังอยู่50กว่ารัฐ ก็คือเงินเดือนเฉลี่ยของรัฐที่ต่ำที่สุด ก็คืออันไหนอะ ต่ำที่สุดคือ 50,000 ไง ก็ 150,000 โอ้เอาเป็นว่ารายได้ต่ำสุดในอเมริกา รายได้เฉลี่ยต่ำสุดนะ อาจจะมีคนได้น้อยกว่านี้อยู่แล้วแต่รายได้เฉลี่ยของคนทั้งประเทศที่ต่ำที่สุดคือ 150,000 รายได้เฉลี่ยของคนทั้งประเทศที่สูงที่สุดคือ 300,000 ต้นๆครับต่างกันเกือบ2เท่า ก็นิดนึง แบบนี้อยู่ไทยก็ดีกว่าใช่ไหมเพราะว่าทุกอย่างถูกไปหมด แล้วเอาเป็นว่าค่า ใช้จ่ายเฉลี่ยต่อรายได้ของคนอเมริกาเทียบกับไทยเป็นไง คือบางทีเราก็ต้องดูรายจ่ายกับรายได้เทียบกัน ของเราค่าใช้จ่ายต่ำแต่รายได้เราก็ต่ำ สมมุตินะสมมุติเฉยๆรายจ่ายเราเดือนละ 10,000 สมมติแต่รายได้ของเรา 12,000 อ้าว ก็ เท่าไหร่อ่ะต่างกันแค่นิดเดียวแต่สมมุติว่ารายจ่ายเขา 100,000 แต่รายได้เขา 150,000 อ่ะ 150,000 กับ 100,000 ก็ต่างกันมากกว่า ก็ล่อ เดี๋ยว เทียบกันยังไงดี เทียบกันเป็นอัตราส่วน ครับตอนนี้ให้ AI คำนวณให้ ครับเทียบกันหมัดต่อหมัด อเมริกาเฉลี่ย 2.3 ล้านบาทต่อปี หรือ 188,000 บาทต่อเดือน เอาต่อเดือนแล้วกันนะไทย เฉลี่ย 20,000 ถึง 25,000 ต่อเดือนครับแค่นี้ก็ต่างกันประมาณ 8-9 เท่าแล้ว ก็คือ ค่าใช้จ่ายโดยรวมของคนอเมริกัน 120,000 บาทต่อเดือน ส่วนค่าใช้จ่ายโดยรวมของไทย ฮะ ทำไมมันพอๆกับรายได้เลยวะ 20,000 ต่อเดือน <laughs> ครับคือของเขามันรายได้ 190,000 180,000 ค่าใช้จ่าย 120,000 แต่ของเรารายได้ 20,000 ต้นๆแต่รายจ่ายก็ 20,000 ต้นๆสรุปว่าเราไม่มีเงินเหลือจบ <laughs> ของเขายังเหลืออยู่ <laughs> นี่ไงเลยเราก็เลยบอกนี่ <laughs> แต่นี้เอาคำนวณมาแล้วนี่ ก็คือรายได้อเมริกันรายได้เฉลี่ยต่อเดือน 190,000 180,000 190,000 ค่าครองชีพ 120,000 เขาก็ยังเหลือเงินเก็บ 68,000 ไทยรายได้เฉลี่ย 22,000 ค่าครองชีพ 22,000 ไม่เหลือเก็บ ครับฉะนั้นใครก่อนที่จะฮึกเหิมก็ลองดูอัตราส่วนตรงนี้ดูก่อน ก็ไม่ได้บอกว่าอเมริกาดีกว่า แต่แค่ว่ามันขึ้นอยู่กับสถานภาพของเรา ถ้าเราอยู่ไทยแต่ว่าเราเป็นคนที่มีรายได้สูง โอ้สบาย แต่ถ้าเกิดเราอยู่ไทยแต่เป็นคนที่มีรายได้ต่ำก็ยังไม่สบาย ต่อให้ค่าครองชีพไทยถูกกว่าก็ตาม ครับก็สรุปคนอเมริกันรายได้สูงกว่าไทยเกือบ 9 เท่า ค่าครองชีพแพงกว่าไทย 5-6 เท่าเนี่ยไอ้ส่วนต่างตรงเนี้ยรายได้สูงกว่า 9 เท่า ค่าครองชีพแพงกว่า 6 เท่า ก็แสดงว่าเขาก็มีเงินเหลือไง ก็คือมีรายได้มากกว่าค่าครองชีพ หักกันแล้วคนอเมริกันยังคงมีศักยภาพในการเก็บออมมากกว่าคนไทยประมาณ 3-4 เท่า ครับก็เอามาฝากกันวันนี้นะครับครับก็ถ้าเพื่อนๆต้องการติดตาม GoNoGuide ก็ดูได้ที่ gonoguide.com นะครับแล้วก็ถ้ามีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอได้เลย วันนี้ขอบคุณมากครับไปแล้ว